คุณผู้ฟังคะ ดิฉันอยากจะเริ่มต้นวันนี้ด้วยคำถามง่ายๆ แต่ตอบยากเหลือเกิน คุณรักตัวเองมากพอแล้วหรือยังคะ พอได้ยินคำถามนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับการสร้างความสำเร็จ การรักตัวเองมันเป็นเรื่องของคนมีเวลาว่าง คนมีเงินเหลือไม่ใช่หรอ เราที่ยังต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำจะเอาเวลาที่ไหนมารักตัวเอง เรามักจะเห็นภาพการรักตัวเองในสื่อ คือการไปเที่ยวพักผ่อนหรูๆ การไปทำสปา การซื้อของขวัญแพงๆ ให้ตัวเอง ซึ่งภาพเหล่านี้มันก็ไม่ผิดหรอกนะคะ แต่มันเป็นเพียงเปลือกนอกของการรักตัวเองเท่านั้น และสำหรับพวกเราหลายๆ คน มันเป็นเปลือกนอกที่เราอาจจะยังเอื้อมไม่ถึง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ของช่อง Win Your Way นะคะ พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ แต่ได้ข้อคิดดีๆ กลับไปเติมพลังใจ เพื่อสร้างชัยชนะในชีวิตของเราในทุกๆวันค่ะ ถ้าวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกัน ก็ขอฝากช่องเล็กๆ นี้ไว้ในใจด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกด like เพื่อที่เราจะได้มาพบเจอกันอีกในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้อยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกับการรักตัวเองในนิยามใหม่ค่ะ เราจะมาตีแผ่กันให้ถึงแก่นเลยว่า การรักตัวเองที่แท้จริงคืออะไร และที่สำคัญที่สุด มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดสำหรับคนธรรมดา คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ ที่จะใช้ต่อสู้เพื่อสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร เราจะมาค้นพบกันค่ะว่า การรักตัวเองไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่คือรากฐานที่จำเป็นที่สุด ที่ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนชีวิตมาน้อยแค่ไหน ถ้าคุณมีสิ่งนี้ คุณก็สามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง เราต้องมาช่วยกันรื้อถอนซากปรักหักพังของความเชื่อผิดๆที่สังคมสร้างไว้เกี่ยวกับคำว่า รักตัวเองกันก่อนค่ะ อย่างแรก การรักตัวเองไม่ใช่การตามใจตัวเองทุกอย่าง นี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ การบอกว่าฉันรักตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองนอนดูซีรีส์ทั้งวัน กินอาหารขยะ หรือใช้เงินเกินตัว นั่นไม่ใช่การรักตัวเองค่ะ นั่นคือการทำร้ายตัวเองในระยะยาวต่างหาก มันคือการยอมแลกความสุขฉาบฉวยในวันนี้ กับความทุกข์ที่จะตามมาในอนาคต อย่างที่สอง การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว หลายครั้งโดยเฉพาะในวัฒนธรรมของเรา การปฏิเสธคำขอของคนอื่น หรือการเลือกทำเพื่อตัวเองก่อน อาจถูกมองว่าเป็นการเห็นแก่ตัว แต่จริงๆ แล้ว การรักตัวเองคือการรู้คุณค่าของเวลาและพลังงานของเรา และจัดสรรมันอย่างชาญฉลาด เราจะลงลึกเรื่องนี้กันในช่วงต่อไปค่ะ อย่างที่ 3 การรักตัวเองไม่ใช่การหลงตัวเอง หรือ positive thinking แบบไร้เหตุผล การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงการยืนหน้ากระจก แล้วบอกว่าฉันเก่งที่สุด ฉัน perfect ที่สุด ทั้งๆที่ข้างในใจเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย มันไม่ใช่การหลอกตัวเองค่ะ แต่คือการยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเองในทุกๆด้าน ทั้งด้านที่ดีและด้านที่ยังต้องพัฒนา เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า อะไรที่ไม่ใช่การรักตัวเอง ทีนี้เรามาสร้างความหมายที่แท้จริงและทรงพลังไปพร้อมๆ กันดีกว่าค่ะ ดิฉันขอสรุปแก่นแท้ของการรักตัวเอง ออกมาเป็น 4 เสาหลัก ที่เป็นเหมือนรากฐานของบ้านที่แข็งแรง ถ้าเรามีครบทั้ง 4 เสานี้ บ้านที่ชื่อว่าชีวิตของเราก็จะมั่นคง และพร้อมรับมือกับพายุทุกรูปแบบค่ะ เสาหลักต้นแรก และอาจจะเป็นต้นที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราที่กำลังสร้างตัว คือการยอมรับอย่างถึงรากค่ะ หมายความว่าอย่างไร มันหมายถึงการที่เรากล้าหาญพอที่จะมองดูชีวิตของเราตามความเป็นจริง อย่างตรงไปตรงมา โดยไม่มีคำว่าถ้า หรือแต่ ยอมรับว่าเราเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะแบบนี้ ยอมรับว่าเราไม่ได้มีต้นทุนหรือ connection เหมือนคนอื่น ยอมรับถึงความผิดพลาดที่เราเคยทำในอดีต ยอมรับถึงข้อบกพร่องและจุดอ่อนที่เรามี การยอมรับในที่นี้ไม่ใช่การยอมจำนนนะคะ มันคนละเรื่องกันเลย การยอมจำนนคือการพูดว่า ก็ฉันเกิดมาจน ฉันก็คงต้องจนไปตลอดชีวิต นี่คือ fixed mindset ค่ะ แต่การยอมรับคือการพูดว่า ใช่ นี่คือจุดสตาร์ทของฉัน นี่คือไพ่ที่ฉันได้รับมาในมือ และจากจุดนี้แหละ ฉันจะเริ่มสร้างชีวิตของฉัน มันคือการหยุดเสียพลังงานไปกับการตัดพ้อโชคชะตา หรือการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นที่อยู่บนสตอรี่ใน Instagram แล้วหันกลับมาโฟกัสกับสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ นั่นคือตัวเราและการกระทำของเราในปัจจุบัน ดิฉันนึกถึงหนังสือ The Gifts of Imperfection ของคุณ Brené Brown ค่ะ เธอเป็นนักวิจัยเรื่องความเปราะบางและความกล้าหาญ สิ่งที่เธอค้นพบก็คือ คนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมาย ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเจ็บปวด หรือไม่เคยรู้สึกไม่ดีพอ แต่คือคนที่มีความกล้าหาญที่จะไม่สมบูรณ์แบบค่ะ พวกเขายอมรับในความเปราะบางของตัวเอง และมองว่าความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่จุดอ่อน แต่คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์
ดังนั้น การรักตัวเองสำหรับคนทุนน้อย ไม่ได้เริ่มต้นจากการพยายามสร้างภาพว่าเราเก่งหรือเราพร้อม แต่เริ่มต้นจากการโอบกอดความไม่พร้อมของเราอย่างกล้าหาญและบอกกับตัวเองว่า ฉันมีเท่านี้ และฉันจะเริ่มต้นจากเท่านี้แหละ ฉันเริ่มต้นได้ และฉันดีพอที่จะเริ่มต้น นี่คือการวางเสาเข็มต้นแรกที่แข็งแรงที่สุดค่ะ
พอเราวางเสาเข็มแห่งการยอมรับได้แล้ว เสาหลักต้นที่2อาจจะฟังดูขัดกับความรู้สึกของใครหลายๆ คนค่ะ นั่นก็คือ วินัย เดี๋ยวนะคะ รักตัวเองทำไมต้องมีวินัย มันควรจะเป็นการปล่อยตัวสบายๆ ไม่ใช่หรอ อย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะ ว่าการรักตัวเองไม่ใช่การตามใจทุกอย่าง ดิฉันอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อคำว่าวินัยใหม่ทั้งหมด ให้ลองนึกภาพว่า ตัวคุณในวันนี้กำลังเป็นผู้ปกครองของตัวคุณเองในอนาคต ตัวคุณในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของตัวคุณในวันนี้ล้วนๆ ตัวคุณในวันนี้ที่เลือกนอนไถมือถือจนดึก แทนที่จะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองกำลังทิ้งให้ลูกในอนาคตของคุณต้องเผชิญโลกด้วยความรู้ที่น้อยกว่าคนอื่น ตัวคุณในวันนี้ที่เลือกใช้จ่ายเงินตามใจอยาก แทนที่จะอดออมลงทุนกำลังสร้างภาระหนี้สินให้ลูกในอนาคตของคุณต้องตามไปชดใช้ ตัวคุณในวันนี้ที่เลือกกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์และไม่ออกกำลังกายกำลังมอบร่างกายที่อ่อนแอเป็นมรดกให้กับลูกในอนาคตของคุณ พอคิดแบบนี้แล้ว วินัยจึงไม่ใช่การลงโทษตัวเองเลยค่ะ แต่มันคือรูปแบบสูงสุดของการแสดงความรักและความรับผิดชอบต่อตัวคุณเองในอนาคต มันคือการที่เรารักตัวเองในอนาคตมากพอที่จะยอมอดทนอ่านหนังสือที่น่าเบื่อในวันนี้ รักตัวเองในอนาคตมากพอที่จะยอมปฏิเสธความอยากช้อปปิ้งในวันนี้ เพื่ออนาคตทางการเงินที่มั่นคง รักตัวเองในอนาคตมากพอที่จะลากตัวเองออกจากเตียงไปออกกำลังกายในวันนี้ นี่คือแก่นสำคัญจากหนังสือ Atomic Habits ของคุณเจมส์เคลียร์เลยค่ะ เขาบอกว่าทุกๆการกระทำของคุณคือการโหวตว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนในอนาคต Every action you take is a vote for the type of person you wish to become. ดังนั้นการสร้างวินัยไม่ใช่การฝืนใจ แต่คือการถามตัวเองในทุกๆการตัดสินใจว่า การกระทำนี้คือสิ่งที่เพื่อนดีที่สุดของฉันจะทำให้กับฉันในอนาคตหรือเปล่า เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองได้แบบนี้ การมีวินัยจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องฝืนใจอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นการแสดงความรักต่อตัวเองที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุดค่ะ
เสาหลักต้นที่ 3 เป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับคนไทย แต่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จค่ะ นั่นคือการสร้างขอบเขตที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับพวกเราหลาย ๆ คน โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย เรามักจะถูกสอนให้เป็นคนดี สอนให้ช่วยเหลือผู้อื่น สอนให้เกรงใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ แต่หลายครั้งมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เป็น เรายอมเสียเวลาอันมีค่าของเราไปกับธุระที่ไม่ใช่ของเรา เรายอมให้คนอื่นมายืมเงิน ทั้งๆที่ตัวเราเองก็ยังลำบาก เรายอมอดหลับอดนอนเพื่อทำงานแทนคนอื่น เพราะอะไรคะ เพราะเรากลัว กลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี กลัวว่าจะไม่มีใครรัก ผลลัพธ์ก็คือ พลังงานชีวิตและเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดของคนสร้างตัว กลับถูกใช้ไปกับการสร้างความฝันให้คนอื่น จนไม่เหลือมาสร้างความฝันของตัวเองเลย การรักตัวเองในมิตินี้ คือการตระหนักรู้ว่าพลังงานและเวลาของเรามีอยู่อย่างจำกัด และมันศักดิ์สิทธิ์ เราต้องปกป้องมันเหมือนสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ดิฉันนึกถึงคำเปรียบเปรยคลาสสิกที่ว่า เวลาที่เราอยู่บนเครื่องบิน แอร์โฮสเตสจะบอกเสมอว่า หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ให้ใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน แล้วค่อยไปช่วยคนอื่น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะถ้าเราช่วยตัวเองยังไม่รอด เราก็ไม่มีทางไปช่วยใครได้หรอกค่ะ การสร้างขอบเขตจึงไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเติมออกซิเจนให้ตัวเอง เพื่อที่เราจะได้มีเรี่ยวแรงเหลือไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างยั่งยืนต่างหากค่ะ ดิฉันชอบแนวคิดจากหนังสือ The Courage to be Disliked มากค่ะ เขาพูดถึงหลักจิตวิทยาของแอดเลอร์ที่ว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะภาระหน้าที่ หรือ separation of tasks การทำให้ทุกคนพอใจ ไม่ใช่หน้าที่ของเรา การแบกรับความรู้สึกผิดหวังของคนอื่น ไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือ การรับผิดชอบต่อเป้าหมายและชีวิตของเราเองให้ดีที่สุด การรักตัวเองคือการกล้าหาญพอที่จะพูดคำว่าไม่ กับสิ่งที่ไม่ได้ส่งเสริมเป้าหมายในชีวิตของเรา และกล้าที่จะถูกเข้าใจผิดในบางครั้ง เพื่อปกป้องเส้นทางที่เราได้เลือกเดินค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเสาหลักต้นสุดท้าย ที่เป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นที่จะทำให้เสาทั้ง 3 ต้นแรกทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นค่ะ นั่นคือการให้อภัยตัวเอง คุณผู้ฟังคะ เส้นทางของการสร้างตัว มันไม่มีทางที่จะราบรื่นเป็นเส้นตรงได้หรอกค่ะ เราจะล้มเหลว เราจะตัดสินใจผิดพลาด จะมีวันที่เราไม่มีวินัย และจะมีวันที่เราเผลอปล่อยให้คนอื่นข้ามเส้นของเราเข้ามา เมื่อวันนั้นมาถึง เสียงของนักวิจารณ์ภายในของเราจะดังขึ้นมาทันที เห็นไหม บอกแล้วว่าเธอทำไม่ได้ เธอไม่เก่งพอ เธอสมควรล้มเหลวแล้ว ถ้าเราปล่อยให้เสียงนี้ครอบงำ เราจะจมอยู่กับความรู้สึกผิดและความเสียใจ และไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ การรักตัวเองที่แท้จริงในสถานการณ์นี้ คือความสามารถในการให้อภัยตัวเองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาที่เราขับรถตาม GPS แล้วเราเลี้ยวผิด GPS มันเคยตะโกนด่าเราไหมคะ นี่เธอ โง่หรือเปล่า บอกให้เลี้ยวซ้ายทำไมเลี้ยวขวา ไม่เคยเลยใช่ไหมคะ สิ่งเดียวที่ GPS ทำคือมันจะพูดด้วยเสียงเรียบๆว่ากำลังคำนวณเส้นทางใหม่ recalculating แล้วมันก็หาเส้นทางใหม่ที่ดีที่สุดจากจุดที่เราอยู่เพื่อพาเราไปยังเป้าหมายเดิม เราต้องเรียนรู้ที่จะเป็น GPS ให้กับชีวิตของตัวเองค่ะ เมื่อเราทำผิดพลาด แทนที่จะด่าทอตัวเอง ให้พูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เราแค่เลี้ยวผิด ตอนนี้เรามาคำนวณเส้นทางกันใหม่ จะไปต่อยังไงดี การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การหาข้ออ้างให้ความผิดพลาด แต่คือการยอมรับว่าความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และมอบโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่เสมอ คนที่ไปถึงเป้าหมายได้ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยหลงทาง แต่คือคนที่หาทางกลับสู่เส้นทางหลักได้เร็วที่สุดต่างหากค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะสรุปกันอีกครั้ง การรักตัวเองที่แท้จริงคืออะไร มันไม่ใช่ความรู้สึกฟูฟ่องที่เกิดขึ้นเอง แต่คือชุดของการกระทำที่เด็ดเดี่ยวและมีสติ มันคือการยอมรับจุดเริ่มต้นของเราอย่างกล้าหาญ มันคือการมีวินัยที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่ออนาคตของเรา มันคือการสร้างขอบเขต เพื่อปกป้องพลังงานและเวลาอันล้ำค่า และมันคือการให้อภัยเมื่อเราก้าวพลาด แล้วลุกขึ้นมาเดินต่อ สำหรับพวกเรา คนที่อาจจะไม่ได้มีเงินทุนเป็นกระสอบ หรือมีเส้นสายคอยผลักดัน ตัวเราเองนี่แหละค่ะ คือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดที่เรามี การลงทุนเวลาไปกับการรักตัวเองใน 4 มิตินี้ จึงเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในระยะยาว มันคือการสร้างรากฐานทางจิตใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ และไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจหรือโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร รากฐานนี้ก็จะไม่มีวันพังทลาย คุณไม่จำเป็นต้องมีเฟอร์รารี่เพื่อจะเริ่มต้นรักตัวเองค่ะ แต่คุณต้องเริ่มต้นรักตัวเองเสียก่อน เพื่อที่คุณจะสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่คุณต้องการในชีวิต ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเฟอร์รารี่ เป็นธุรกิจ หรือเป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายในแบบฉบับของคุณเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาจนจบนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวในวันนี้จะมอบมุมมองและพลังใจใหม่ๆ ให้กับคุณผู้ฟังนะคะ หากคุณชื่นชอบ ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Win Your Way และกดไลค์ให้กับตอนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไป อยากจะฝากคำถามเล็กๆ ให้ไปลองคิดดูเล่นๆค่ะว่า ในสัปดาห์นี้มีอะไรเล็กๆ สักหนึ่งอย่างที่เราจะทำเพื่อแสดงความรักต่อตัวเองในอนาคตได้บ้างคะ ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้คุณเริ่มต้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ